ทดสอบโม่น้ำแข็งสแตนเลส1กั๊กฟันคู่นะครับ ที่จะส่งถึงหล่มสักไอซ์นะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบสายพานคู่นะครับ มอเตอร์2แรงนะครับ โครงสร้างหลักเป็นสแตนเลสนะครับ ตอนนี้สามารถปรับระดับได้4ระดับเหมือนเดิมนะครับ เป็นฟันคู่นะครับ โอเคนะครับการดูแลก็คือ ทุกๆ15วันก็ถอดออกมาแล้วจาระบีใส่นะครับ มันมี2ข้างนะครับ มี1ข้าง2ข้างนะครับ ข้างนี้อยู่ด้านในต้อง ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ อันนี้ทดสอบมอเตอร์นะครับ อันนี้ต่อไฟแล้วนะครับ อันนี้เครื่องวิ่งใช้งานปกตินะครับ โอเคนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานปกติ หัวโม่นี้ ตีน้ำแข็งสัก 1-2 กั๊กก็จะใสปกตินะครับ อันนี้เป็นเดิมๆนะครับ ตอนที่เราเชื่อมเรา ออฟนะครับ เราจะไม่ตีนะครับ ไปให้ลูกค้าท่านตีเองเขาจะได้รู้ว่ามันใหม่จริงนะครับ2กั๊กแรกอย่าเพิ่งขายนะครับ ตีทิ้งไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้เครื่องพร้อมจัดส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยที่ครับตรงไหนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางนี้นะครับ